สนามของ นักเตะน้องขึ้นกระไผ่นะครับ ด้านซ้ายไปกราบด้านขวา
เดี๋ยวย้ายฝั่งกันนะครับ
ที่สุดและบัดนี้ นัดแรกของน้องการครับ
ไปอยู่ด้วยนะครับ อ๋อทางนี้แสงดีครับ
คงจะอยู่นิ่งเฉยไม่ได้นะครับ ว่าอย่างไรลูกนี้ยังอยู่ที่โกเด้ เป็นบอลรอบแรกเปิดยาวมาที่แดนกลางอย่างที่
มาในชุด
สกอร์ยังอยู่ที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์
ม่วงเขียวนะครับ
ขึ้นบอลด้านกลางครับที่เกี่ยวบอลลูกนี้ติดขึ้นหน้าทันทีแม่ผู้รักษาประตู
แหมเมื่อกี้โกลเด้นบอย
หมายเลขสี่ฝากมาที่แดนกลางคืนมายังซ้ายยังติดเกี่ยวติดแม่หมายเลขสี่บอลจังหวะนี้เคลียร์ทันทีครับเป็นลูกมาหมายเลขห้าดึงบอลเข้าที่แดนกลางจังหวะนี้ว่ายังไง
ส่งให้เจ้านัท เจ้านัทมายังเข้มมาเข้มได้บอลนะครับ
ยังไงผู้ทุบไหนฝากมาอยู่ที่จังหวะนี้ยังเป็นของต้องการเข้าไปดึงบอลเข้าที่ที่ผู้รักษาอีกที่
ไม่ค่อยถนัด โกลเด้นบอยเกือบขึ้น
ไม่แน่โอ้แต่เล่นบอยนะครับเป็นไอผมก็ดีใจหมดนะครับนึกว่าน้องกลางนะครับบอลเล่นบอยก็ยังเก็บบอลได้อยู่ที่แดนกลาง
ดูเขาโกลเด้นบอย
ไม่ผ่านของโกลเด้นบอยหมายเลขห้ามองดู เดี๋ยวลูกทุ่มให้กับโก จังหวะนี้ผู้รักษาหัวหารนะครับท่าน
นะครับ มาเล่น
หมายเลขห้าเกี่ยวบอลคุกคิกคุกคิกอยู่ที่นะครับ ฝากคืนมาที่กลางด้านซ้ายดึงบอลมาที่แดนกลาง ยังทันหรือเปล่า จังหวะนี้ผมยอมเสียลูกเตะมุม ทุกอภัย จังหวะนี้เก็บบอลได้ว่าลูกนี้หนี เล็กใหญ่ไม่เกี่ยว อยู่ ไปยังเก็บบอลได้บอลออกหรือเปล่ายังเก็บได้ที่สิบสี่ครั้งแล้วก็มองดูอยู่ที่นะ
น่าจะสามลูกแล้วครับถ้าจบสกอร์ได้
ผู้รักษาประตูนี่ บอลได้ เป็นบอลของน้องเกี่ยวบอลหนึ่งครั้งมองดูเพื่อนไม่มีแล้วก็สิบสี่ตัดบอลได้อยู่ที่สองนี่หลายครั้งแล้วนะครับ ไม่ดีแน่นะครับท่าน บอลอยู่ที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์เดี๋ยวบอลให้กับโกลเด้นบอยมองดูเพื่อนจะฝากมาผู้รัก ว่ายังไงลูกนี้เป็นของน้องเข้าไปจังหวะนี้ลูกฟรีคิกให้กับ โกลเด้นบอย